ครับ จะมาบอกวิธีการทำพวก แบต เก่าแบตที่เสื่อม แบบ ไม่ใช้มานานนะครับ แบตที่เคยใช้แล้ว ถอดทิ้งไว้หรือว่าจอดรถทิ้งไว้เป็นเวลาหลายเดือน แล้วพอกลับมาสตาร์ทรถหรือกลับมาใช้แบตใหม่ แบตไม่มีไฟนะครับ เนี่ยมาของผมมีหลายลูกเลยที่ไม่มีไฟ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องนี้ครับ นี่อย่างลูกที่มีไฟอยู่แล้วเนี่ย เราไม่ต้องเสียบปลั๊ก แค่เราคีบ ถ้าเกิดมันมีไฟนะครับ นี่ ปุ๊บนะ หน้าจอเครื่องจะขึ้น เนี่ยครับ จะขึ้นบอกเลยครับ ว่าลูกนี้มีไฟอยู่ นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียบปลั๊กเสียบตามขั้วปกติ แต่ถ้าลูกไม่มีไฟเนี่ย อย่างลูกนี้ผมเอาแบตเก่ามาทำ คือยังไม่ทำอะไรนะครับ นี่ ถ้าไม่มีไฟจะเงียบเลยครับ นี่แต่ลูกนี้ทำแล้ว แต่ยังไม่ชาร์จนะครับ แบตลูกนี้ เพิ่งทำแล้วก็แต่ยังไม่ชาร์จไฟ 8 โวลต์ 8.5 ครับ 8.5 แบตก็จะอยู่ เนี่ยพอมันจะมีสะเก็ดไฟประกายไฟออกหน่อยๆ เห็นไหมครับ พอมี แล้วเราก็จะทำการ ชาร์จเข้าไปครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จเข้าไป มีปลั๊กหลวมอีกอันนี้ นี่ครับ ก็คีบเลย คีบเลย แล้วก็จะเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องแล้วนี่เราก็จะกดปุ่มรีแพร์ นี่ครับเครื่องก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ จะอยู่ราวๆนี้ครับ นี่แต่ก่อนเดี๋ยวก่อนผมลืมไปขั้นตอนหนึ่ง ผมจะใช้เป็นน้ำกรดนะครับ น้ำกรด นี่ครับ เสร็จแล้วก็ชาร์จ นี่ครับเปิดเครื่อง อย่างการชาร์จหรือการรีแพร์แบตไว้ก็จะ แล้วแต่คนนะครับ อย่างผม จะรีแพร์ผมก็ทิ้งไว้ประมาณสัก8 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดไวกว่านั้นไหมผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่มันเช็คได้ครับว่ามีไฟหรือไม่มีไฟ นี่ครับ ก็รอจากนั้นเดี๋ยวผมมาให้ดูคลิปต่อไปครับ ครับ ขอบคุณครับ